ยกหน่อยยกหน่อยครับยกสูงหน่อย ผมขอแบบตรงตรงตรงเต็มตัวหน่อย ยาวตั้งแต่คางยันหัวเข่าเลยอะ
แน่นเลย โอเค
เย่ไป
โอ้ยแม่ง แต่ง้างเลย
หงอยหงอยเจ็บมานานหงอย
โทษว่ะ
เจ็บเจ็บมานานหงอยเลย
สงสารเลย
อ่ะอมเลย
เออถ้าเหมือนชะโดเลยทีนี้ เหมือนออกแล้วออกแล้วชะโดดีวะ
สิ่งไม่แม่นเลยวะ
นั่นสิ เป้าใกล้ๆนิ่งๆแค่นี้เอง
สิ่งไม่แม่นเลยวะ ระแวงกิ่งไม้ไม่ใช่อะไร
นี่ดูถ้าเป็นไปมาดูเนี่ย
อืม ปั้นก้อนเลยอ่ะ เมื่อกี้นี่อากาศดีเปล่าจะเข้านอนดันลูกเข้าตลิ่ง จะนอน
กิ่งไม้
เนี่ยกดเลยเนี่ย ชะโดชัดๆ
แสดงว่ารู้สึก
นู่นนู่นขวาแล้วขวา
ชอบ โธ่ ออกมาหน่อยนี่ชอบเลย
นู่นนู่นพี่นัท
ไม่มีอาการเลย
นี่ไงโดนแล้วไม่มีอาการโดนแล้วหมุนอย่างเดียวครับหมุนอย่างเดียวบดบดบดไว้บดไว้
เซ็งเลย เซ็งเลย
ปิวมาเลยครับ ปิวมาเลยครับ
เซ็งเลย โอ้
ชะโดป่าไม่เกี่ยวกับแม่คอกเลย
อ้าวไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้ชะโดป่าครับ
อุ้ย เลยเออ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ชะโดป่าวะ
ชะโดป่าไม่เกี่ยวกับคอกเลย
พี่เอช้อนได้ปะพี่
ชะโดป่า
ที่ว่าเรียกกิ๊ก ตีคอกโดนชะโดแบบเนี้ยเราเรียกโดนโดนกิ๊ก งั้นยกหัวลอยครับยกหัวลอยผมช้อนเอาเอาแนบเรือเดี๋ยวมันห่าง
เย้
เอ้
กด free spool กด
ย
free spool เดี๋ยวคันหัก อ่า
<laughs> ชะโดป่า
บอกแล้วเสียวมากเหยียบตัวนั้น ต้องโดนต้องปลดทำไม โอ้ยจริงอะ ไอ้ขับลิโต้ด้วยอะ
อ่า
มันต้องลิโต้แปดใช่ไหม
เดี๋ยว อ่า
อ่าเอาเลยครับใช้ได้แล้วครับปล่อยเลยครับ ว่าจัดการกับ
ต้นผมพาพามาถึงแล้วนะพี่
จัดการกิ๊กเรียบร้อยแล้วนี่ไปตามแม่คอกชะโดต่อ
ไอ้เหี้ยหลุดหลุดมือ
โดน โดนเลย โดนไปเลยปัก
โดน
โดนเลย
ไอ้คนตีคนตีตีตีก่อนไม่ค่อยโดนเลย
ตีตีดิ
อีกเลยพี่ไม่ต้องรอผม
เผื่อเออเผื่อขวาอีกเผื่อขวา โอ้โหเผื่อแล้วไม่พอ
โอ้ยอยู่กลางคอกแล้วเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่ นะมันจะต้องวกมันต้องวกเข้ามา ปกติ หมุนครับหมุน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 อัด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  บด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 ไว้บดไว้
ไปบอกแล้วว่าต้องโดนต้องตีคนเดียว ลูกตีรอเลย เป็นบทบาทเลยพี่
สวิงครับสวิง โอ้ใจครับใจ บดเฟืองไว้นะให้ตึงๆไว้นะอย่าหย่อนนะหย่อนหลุดเลยนะ ยกให้หัวลอยครับยกให้หัวลอยเห็นหน้าก่อน เห็นหน้าก่อน ยกยกยกให้เห็นหน้าหน่อย เดี๋ยวมันพันข้างล่างมันตื้น ต้นนั่งก่อนครับผมบังบังบัง
เฮ้ย
ว้าวบัลเริ่มเลย
เฮ้ยพี่นัทได้เหรอพี่นัทได้ได้ได้ โอ้ เฮ้ยมีเจ็ดนะพี่
โลนึง
ว้า ไอตอนอยู่ริมตลิ่งเนี่ยปลาโล <laughs> ทั้งปลาโลทั้งลูกปลาช่อน
ทั้งปลาช่อนนะอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
อืม
<laughs> โอ้โห
นะแม่คอกที่นี่ใหญ่ๆทั้งนั้น ติดปลายคันเกินไปครับน่ะ เบนคันมาเบนคันมาข้างๆเรือครับเบนคันมาให้ขนานเรือได้ช้อนได้ง่าย
โอ้โหแล้วก็มันจะช้อนได้ไหมเนี่ย
ช้อนได้ครับช้อนได้จับ shock lead แล้วก็ช้อนหางแล้วก็ยกสองอย่างยก ทั้งสวิงยกทั้ง shock lead ใจเย็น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 โอ้ยเจ็ดโลต้องจับ shock lead ด้วยครับ กดสายยาวหน่อยครับกดสายยาวเอาคันมาแนบข้างเลยแล้วกดสายยาว อ่า
ให้เหนื่อยก่อนให้เหนื่อยก่อน
อืม เหนื่อยแล้วล่ะ
อุ้ย
จับช็อก จับช็อกช้อนหาง โอ้ยยังจุ่มไม่ถึงเลยจุ่มไม่ถึงจุ่มไม่ถึง จุ่มไม่ถึง
โอ้
จุ่มไม่ถึง
ยกคันนี้นี่
จับให้สั้นๆดิ สั้นอ่ะฮะ
เอาเลยพี่
ไม่ช้อนไม่ได้ต้องต้องต้องพร้อมกันดึงหัวด้วย ดึงหัวด้วย นั่นแหละครับลองคันเบ็ดลองคันเบ็ดมันมันเกินเจ็ดแล้ว โอ้ยเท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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือมือมือ
กด free spool กด free spool
กดสีสมุนก่อน
สายมันสั้นเอาสวิงออกมาเลยดึงสวิงออกมาเลยกระชากสวิงออกสูงหน่อย ผมขอแบบตรงตรงตรงเต็มตัวหน่อย ยาวตั้งแต่คางยันหัวเข่าเลยอะ
พี่พี่อุ้มดิพี่อุ้มดิเขาอุ้มพี่ ยื่นมือหน่อยยื่นมือมาหน่อยแลม
ตัวนี้ยิงไม่ต้องยืนก็ได้เนี่ย โอ้ย
แลม
ปลาช่อน <laughs> ลูกปลาช่อนชัดๆโลเดียวชัดๆแม่งผมวิ่งออกข้างนอกเท่านั้นแหละโอ้โห
ลูกปลาช่อนพี่
ต้นถ่ายรูปไหม
เรียบร้อยแล้ว
นี่นี่นี่
อ่ะผมถ่ายให้ โทษนะครับโทษนะครับ เดี๋ยวนะ เอ่อต้องเอามาตรงหัวเข่าหน่อยครับต้องเอามาตรงหัวเข่าหน่อยเพราะว่าตอนนี้พุงมันไม่เห็นพุง
โอเคไหมพี่
เดี๋ยวนะ
เจ้าช่วยหนักชิบหาย
ไปครับ ไม่มีเหยื่อใครอยู่ในปากนะ
โอ้ย ไปแล้ว โอ้โหหัวใหญ่ว่ะ
ใหญ่นี่มันไซส์แบบไซส์สิบแล้วถ้าไม่ได้คอกอะหนักมากอะ ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยเดี๋ยวมันออกน้ำลึกเรือมันลอยออก ผมจะปล่อยน้ำตื้น เออให้มันอยู่น้ำตื้น
โอ้ย
เ
เย้
อ้ยถึงแล้วเลยถึงแล้วเออถึงแล้วเลย
หลังจากสอยกิ๊ก <laughs> สอยกิ๊กเสร็จสอยแม่มัน
สอยกิ๊กมา